เอาไปไหนอะ
เอามากิน
เอามากิน ขายได้เหลือแค่นี้นะ เดี๋ยวมาดูเนื้อซิเป็นยังไงพ่อค้า โอ้โห เต็มจอเลยจ้าทุกคนนี่ พ่อค้าถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเต็มจอถอยไปหน่อย นี่จ้า โอ้โหวันนี้ใส่เสื้ออะไรเนี่ย ใส่เสื้อโปโล โอ้โห นี่จ้าใส่เสื้อโปโลขายดิบขายดีเหลือมาแค่นี้ <laughs> นี่จ้าทุกคน นี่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 
เหลือแค่นี้เอาไว้กิน
มันแหงนไปเอาลงนิดนึง อย่างแหงน เออ อันนั้นนะ
เหลือแค่นี้เอาไว้กิน เดี๋ยวไม่ได้ชิม
ขอสักพูนึงสิ
เอาพูใหญ่ๆนี่ไป
ใหญ่ โอ้ยอันนี้ใหญ่มากทุกคนดู แล้วเธอดู พวกเธอดูเนื้อ อุ๊ย ทำดีๆดิ เอาเปลือกออก ทำไมทำบาปฉันน่ะ อ่ะ อุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ยเปลือกบาง ดูเม็ดแก่มาก บอกเลยนี่ อือหือ อือหือ กินสิ รออะไรอ่ะ มาชิมใกล้ๆ ถ้ามันคว่ำนะพี่แมว มันจะอดแดกจะบอกให้ ไหนดูมือดิวันนี้ปอกเป็นไงมั่ง มือแหกไหม
นี่ฉีกนี่อกไก่ฉีก
นี่อกไก่ฉีกนะคะทุกคน เจ้าของสวน ขอดูเม็ดหน่อย
แบบนี้
นี่เม็ดแก่ทุกคน สีมันจะไม่เหมือนระยองจันนะ น่ะ มันจะมาประมาณนี้ มันก็คือแก่สุขาปิง ดูในกล้องอะแลดูทุเรียนมันขาว จริงๆไม่ขาวนะ สีเหลือง ไม่เหลือง
สีมันจะไม่เหมือนทางจันทร์
มันจะไม่เหมือนทางจันนะ ทางนี้เขาปลูกกับอะไรนะ
ด้วยแร่ธาตุและอะไรที่ในดินมันไม่เหมือนกัน
แต่ทุกคนได้ประมาณก็โอเคแล้วนะเนี่ย มาดูเนื้อ แต่งๆนะ แล้วดูเปลือก มันไม่อร่อยเหมือนทางจันทร์นะ ทุกคนต้องเข้าใจนะที่นี่ภาคเหนือ แต่เอาพันธุ์ของจันทบุรีมาปลูก จากนี่คือน้ำแร่ที่นี่ มีแร่อะไรบ้างพี่แมว
ต้องลองเปิดใจชิมดู ที่เนี่ยมันจะมีกำมะถันเยอะ
ไม่
ก็เป็นสายน้ำของ น้ำร้อน
แร่น้ำร้อน
น้ำร้อนจะมีกำมะถัน
เป็น
มันไม่เป็นน้ำพุอย่างแพงนะเป็นบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนตรงแม่จอกใช่ปะ
ใช่
น้ำก็จะไหลผ่านมาทาง สวนเราภูเขาเราใช่ปะ
ดินมันก็จะมีแร่พวกกำมะถันเยอะเราไม่ต้องเพิ่ม
ทำไมก้มหน้าก้มตาวะไม่เข้าใจ บอกลูกค้าคือแบบว่าก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวอะเอาจริงถอยหลังไปนู่นไปยืนกลางแจ้งแจ้งหน่อยดำปื้อลือ อันนี้พ่อค้านะคะนี่พ่อค้า พ่อค้ายังไม่ได้กินข้าวกินปลานะก็กินทุเรียนไปก่อน เนื้อเนี้ยทุกคนมอคค่าบอกเลยมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อน เป็นทุเรียนที่สุกคาปิงคือปิงอ่ะมันแต่งจนมัน พร้อมที่จะแบบคือเราไม่ต้องใช้มีดตัดเข้าใจป่ะมันสุกคาปิงเลย บางลูกอ่ะคือหลุดจากก้านจากกิ่งทุเรียนอ่ะ
ถ้าใครชอบ เนื้ออกไก่ฉีก ก็ปิงหลุดก็ได้ แล้วใครอยาก
แต่อันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะ บางทีมอคค่าส่งไปอ่ะมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะ ดูได้จากเมล็ดอ่ะถ้าทุเรียนอ่อนเม็ดจะไม่ใช่สีนี้เม็ดจะอีกแบบนึงเม็ดจะสีขาวไปเลย แต่อันเนี้ยคือเนี่ยที่พี่แมวถือเนี่ยเห็นปะทุกคน เนี่ยมันคือเม็ดแก่ อันนี้คือเก็บพันธุ์ไว้ได้แล้วก็เอาปลูกไว้ที่บ้านตัวเองได้นะจ๊ะ ปลูกยังไงไหนวิธีในช่อง YouTube ไปดูได้นะคะมอคค่าเอาลงไว้อยู่ ทุกคนดูมันประมาณเนี้ยสีมันประมาณเนี้ย มันไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองนวลเหลืองสวยนะมันคือเหลืองแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนทุเรียนอ่อน
ไม่เหลืองเหลืองเหลืองนวลมันไม่เหลืองอ๋อเหลือง
มันไม่เหลืองอ่อยอ่ะเข้าใจปะ คืออย่างเงี้ยคือทุกคน
ทุเรียนทางเหนือจะเป็นสีนี้
มัน ทุเรียนทางเหนือนะเอาจริงมันจะประมาณเนี้ยบอกเลยแล้วส่วนพี่แมวอ่ะคือสีเนี้ยคือ ถ้าอบไว้อีกสัก3 วันเนาะมันก็จะเป็นเนื้อนิ่มอีกนิดนึง
นี่ ไม่รู้
อันเนี้ยคืออกไก่ฉีกนะทุกคน เนี่ยแล้วดูเปลือกดิ นิ้วก้อยยังไม่ได้เลย <laughs> นะทุกคนเนี่ยเห็นปะ มันจะสีแบบประมาณเนี้ย แต่รับประกันคือมันไม่ใช่ทุเรียนอ่อนถ้าทุเรียนอ่อนนะเม็ดมันจะสีขาวแต่อันเนี้ยคือทุเรียนแก่จัดนะคะ แล้วก็รสชาติมันจะไม่เหมือนทางจันทร์คือทางเหนือมันสู้จันทบุรีระยองแถวนู้นไม่ได้อยู่แล้ว ต้องเข้าใจว่าพื้นที่พื้นดินอากาศมันจะไม่เหมือนกัน
แร่ธาตุสภาพอากาศไม่เหมือนกัน
เพราะจริงๆแล้วอะเอามาวางตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วนะทุกคนเอาจริงๆที่มอคค่าบอกว่าเนี่ยคือทุเรียนสุกคาปิงมันจะเป็นแบบนี้ นะเนี่ยแล้วก็เม็ดแบบ ไม่มีตัวตึงอีก เม็ดมันจะประมาณนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยคือเนี่ยเม็ดมันแก่เนี่ยคือเม็ดแก่เนี่ยนี่คือสุกคาปิงเข้าใจปะ เนี่ยเม็ดสีนี้คือเม็ดแก่แต่ถ้าเม็ด อ่อนสีอ่อนแบบสีขาวอันนั้นน่ะคืออ่อนนะคะ อันนั้นคือ เขาเรียกว่าทุเรียนทอดแต่อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนทอดนะอันนี้คือ 90% ที่ตัดแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งคือสิ้นเดือนนะจะมีอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็ แบบนี้เหมือนกัน คือภาคเหนือเขาจะปลูกเป็นช่วงๆคือนอกฤดูกาล เข้าฤดูกาลแล้วก็นอกฤดูกาลอีกทีหนึ่งแถวเนี้ยเขาปลูกนอกฤดูกาลเยอะถึงบอกว่าทุเรียนมีกินตลอดทั้งปี ถ้าใครอยากจริงๆนะมันไม่ใช่แค่สวนพี่แมวคนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเนื้อเนี้ย อย่างเนื้อเนี้ยเนี่ย กำลังเลยอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยอันนี้ก็อร่อยนะอันนี้คือนิ่มนิดนึง เนี่ยเขาเริ่มสุกจะดูยังไงรู้ได้ยังไงว่าทุเรียนสุกไม่สุกเวลาปอกกรีดสามเหลี่ยมอันนี้คือกรีดสามเหลี่ยมให้ลูกค้าเปิดให้ลูกค้าดูถ้าเนื้อในตรงเนี้ยเห็นขาวๆตรงนี้ป่ะตรงเปลือกขาวๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเขากรีดสามเหลี่ยมให้เราดูแล้วมันเผยตรงเนี้ยมันน้อยๆนึงตรงเนี้ยเปลือกขาวๆตรงเนี้ยแล้วมันเผยตรงเนี้ยนิดนึง นั่นน่ะคือกรอบนอกนุ่มในแต่อันเนี้ยคือ นิ่มอีกนิดนึงอันนี้คือมันสุกคาปิงก็คือกินได้เลย เนี่ยถ้าใครชอบเนื้อเนี้ยมันคืออกไก่ฉีกนะเนี่ยดูดิ เนี่ยเพิ่งได้กินกันนะ อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้หวานนะ ถ้าสั่งมอคค่าไป ที่มอคค่าบอกว่า ตัดแก่จัดนะ ตัดแก่จัดเนี่ยคือตัดเสร็จปุ๊บส่งเลย จะไม่มาแบบค้างไว้กับตัวเองหลายวันอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สวนไม่ได้ป้ายยาไม่ได้ป้ายที่คั่วยา นะคะไม่ป้ายเลยเนี่ยมันจะมีให้พี่แมวเอามาให้ดู ดูของพี่แมวเลย พี่แมวมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่ข้างนอกนี่ เนี่ย เว้ยแมงวัน นี่พวกเธอฉันอัดคลิปพวกเธอดูเลยนะเนี่ยเม็ดแก่เนี่ยเนื้อเนี่ยกำลังดีเธอทุกคนมันหวานหน่อยหน่อยหวานหวานน้ำตาลน้อยนี่ นี่ลูกนี้ก็สวยนะนี่ อันนี้มีคนจองแล้วนะ อันนี้จะส่งไปโคราชนะคะสั่งจองโดยพี่ไทยจากอเมริกา นะคะ2ลูกนะคะภูนี้สวยมากนะคะมีกี่ภู
มีหนึ่งสองสาม สี่ ห้าห้าคู่
หมุนหมุนหมุนจ้าหมุนจ้าหมุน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 นี่ค่ะ5ภู สวยๆเลย อันนี้ไซส์ทรง A นะ สวยๆอ่ะดูขั้วปิงอ่ะให้ดูขั้วปิงอ่ะหันปิงมาใกล้ๆหันปิงมางี้ ไม่ใช่ดิหันอย่างนี้ดิ เนี่ยตัวเองดูว่ามันไม่ได้ป้ายยาเวลาตัดจากขั้วตัดลงจากสวนแล้วอ่ะ3 วันขั้วปิงมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าสุกคาปิงตรงเนี้ยตัวเองดูคนบางคนเขาดูไม่เป็นว่าขั้วปิงมันคืออะไรนี่ไง อันเนี้ยเขาเรียกว่าขั้วปิง แล้วอันเนี้ยมันคือที่มันอยู่กับก้านเข้าใจปะถ้ามันสุกคาปิงคือทุเรียนอ่ะคือเขาจะใช้เชือกอ่ะอุ้งไว้ เนี่ยเขาเรียกว่าขั้วปิง แล้วเนี่ยมันสุกคาปิงแบบเนี้ยเนี่ยคือขั้วปิงมันเต่งแล้วอันนี้คือตัดมาได้3 วันแล้ว3 วันแล้วเธอดูหนาม หมุนให้หน่อย เนี่ยเธอดูหนาม หนามแบบเนี้ยคือหนามทุเรียนนะถ้านั่นจริงๆก็คือเนี่ย
สีน้ำตาลไปไม่สี
สีน้ำตาลแล้วเนี่ยค่ะปลายไหม้เนี่ยเห็นป่ะเห็นปลายป่ะมันเริ่มไหม้เนี่ย อันนี้คือสุกแบบกรอบนอกนุ่มในกำลังกินเลย บอกเลยว่าเนี้ยกำลังกิน